สวัสดีครับ พบกับผมหมวดนิพนธ์ วันนี้ผมขอนำเสนอประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งแต่ยุคอาณาจักรสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน เดิมทีอาณาจักรสุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโว้ของอาณาจักรขอม บนเส้นทางการค้าผ่านคาบสมุทรระหว่างอ่าวเมาะตะมะกับที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง หรือประเทศลาวในปัจจุบัน คาดว่าเริ่มตั้งเป็นสถานีการค้าในราวพุทธศักราช 1700 ในรัชสมัยของพระยาธรรมามิกราช กษัตริย์เมืองละโว โดยมีพ่อขุนศรีนาวนำถม เป็นผู้ปกครองและดูแลกิจการภายในเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ต่อมาเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถม สวรรคต ขอมสบาดโขงลำพง ซึ่งเป็นคล้ายๆกับผู้ตรวจการจากเมืองละโว เข้าทำการยึดอำนาจการปกครองสุโขทัย ส่งผลให้พ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม เจ้าเมืองลาด และเจ้าเมืองบางกะพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยาง ตัดสินพระทัยยึดดินแดนคืน การชิงอำนาจจากผู้ครองเดิม คืออาณาจักรขอมเมื่อปี พ.ศ. 1781 และสถาปนาเอกราชให้กรุงสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีของชาวไทยโดยไม่ขึ้นตรงกับรัฐใด ต่อมาพ่อขุนผาเมืองกลับยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาวครอง พร้อมทั้งพระแสงขรรค์ชัยศรีและพระนาม พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงพระราชทานให้พ่อขุนผาเมืองก่อนหน้านี้ โดยคาดว่าเหตุผลคือพ่อขุนผาเมืองมีพระนางสิขรเทวีพระมเหสี พระราชธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งพระองค์เกรงว่าชาวสุโขทัยจะไม่ยอมรับ แต่ก็กลัวว่าทางขอมจะไม่ไว้วางใจจึงมอบนามพระราชทานและพระแสงขรรค์ชัยขึ้นบนบรมราชาภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวให้เป็นกษัตริย์เพื่อเป็นการตบตาราชสำนักขอม อาณาจักรสุโขทัย หลังจากมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี และมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์แล้ว พระองค์ทรงดูแลพระราชอาณาจักรและบำรุงราษฎรเป็นอย่างดี พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงพระปรีชาทั้งในด้านนิรุกศาสตร์ การปกครอง กฎหมาย วิศวกรรม ศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นต้น ผลงานของพระองค์ที่ปรากฏให้เห็นอาทิศิลาจารึก ที่ค้นพบในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่อธิบายถึงความเป็นมา ลีลาชีวิตของชาวสุโขทัยโบราณ น้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ การพิพากษาอรรถคดี นอกจากนี้ยังมีผลงานทางวิศวกรรม ชลประทาน เครือเขื่อน สิริพงษ์ที่เป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้ง มีการทำท่อส่งน้ำจากตัวเขื่อนมาใช้ในเมือง พระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงศาสนามากที่สุด คือพระเจ้าลิไทย ในสมัยของพระองค์มีการสร้างวัดที่เก่าแก่ และมากที่สุด กษัตริย์พระองค์สุดท้ายในฐานะรัฐอิสระคือ พระมหาธรรมราชาที่สี่ ต่อจากนั้นอาณาจักรได้ถูกแบ่งส่วนออกเป็นอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรล้านนาในที่สุด สุดท้าย อาณาจักรทั้งหมดก็ถูกรวมส่วน เข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ในความเจริญรุ่งเรือง ด้านเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจสมัยสุโขทัยเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยม ดึงข้อความปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ใครจักไข้ค้าช้างค้า ใครจักไข้ค้าม้าค้า ใครจักไข้ค้าเงินค้าทองค้า และเมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยระบบเกษตรกรรมแบบพึ่งพาธรรมชาติ เช่นสังคมส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ในด้านของสังคม ความเชื่อ และศาสนา การใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยสุโขทัยมีความเป็นอิสระเสรี มีเสรีภาพอย่างมากมาย เนื่องจากผู้ปกครองรัฐให้อิสรภาพแก่ไพร่ฟ้า และปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา หรือปกครองผู้ใต้ปกครองแบบพ่อปกครองลูก ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกว่า เสียงพิณ เสียงลือ เสียงขับใครจักมักเล่น เล่นใครจักมักหัว หัวใครจักมักเลื่อน เลื่อน ด้านความเชื่อและศาสนา สังคมยุคสุโขทัย ประชาชนมีความเชื่อทั้งเรื่องวิญญาณนิยม ไสยศาสตร์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งด้านที่สามว่า เบื้องหัวนอนเมืองสุโขทัยมีกุฏิวิหารปู่ครูอยู่ มีสลีพง มีป่าพร้าว ป่าลาง ป่าม่วง ป่าขาม มีน้ำโคก มีพักคละพุงผี เทพพยดา ในเขาอันนั้นเป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ ขุนผู้ใดถือเมืองสุโขทัยนี้แล้ว ไหว้ดีผีถูก เมืองนี้เที่ยว เมืองนี้ดี ผิไหว้บ่ดี พีบ่ถูก ผีในเขาอันนี้บ่คุ้มบ่เกง เมืองนี้หาย ส่วนศาสนาได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ จากนครศรีธรรมราช ในวันพระจะมีพระภิกษุสงฆ์เทศศาสนาสั่งสอน ณ ลานธรรมในสวนตาล โดยใช้พระแท่น นังคศิลาอาสน์เป็นอาสนสงฆ์ ในการบรรยายธรรมให้ประชาชนฟัง ยังผลให้ประชาชนในยุคนี้นิยมปฏิบัติ อยู่ในศีลในธรรม มีการถือศีลโอยทานกันเป็นปกติวิสัย ทำให้สังคมโดยรวมมีความสงบสุข ด้านการปกครองแบ่งแยกเป็นสองแนวทางดังนี้ ในแนวราบ จากการปกครองแบบพ่อปกครองลูก กล่าวคือผู้ปกครองจะมีความใกล้ชิดกับประชาชน ให้ความเป็นกันเองและความยุติธรรม เมื่อประชาชนเกิดความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถร้องเรียนกับพ่อขุนโดยตรง โดยไปสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ที่หน้าประตูประทับ ดังข้อความในศิลาจารึกปรากฏว่า ในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งไว้หั่นไพร่ฟ้าหน้าใส นั่นคือเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถมาสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งข้อร้องเรียนได้ ในแนวดิ่ง ได้มีการจัดระบบการปกครองเป็น4ชนชั้นคือ พ่อขุนเป็นชนชั้นผู้ปกครอง อาจเรียกชื่ออย่างอื่นเช่น เจ้าเมือง พระมหาธรรมราชา หากมีโอรสก็จะเรียกลูกฟ้า ลูกขุน เป็นข้าราชบริพาร ข้าราชการมีตำแหน่งหน้าที่ช่วยปกครองเมืองหลวง หัวเมืองน้อยใหญ่และภายใต้ ในราชสำนัก เป็นกลุ่มคนที่ใกล้ชิด และได้รับการไว้วางใจจากเจ้าเมืองให้ปฏิบัติหน้าที่บำรุงสุขไพร่ฟ้าประชาชน ไพร่หรือสามัญชน ได้แก่ราษฎรทั่วไปที่อยู่ในราชอาณาจักร ทาส ได้แก่ชนชั้นที่ไม่มีอิสระในการดำรงชีวิตอย่างสามัญชน หรือไพร่ อย่างไรก็ตามประเด็นทาสนี้ก็ยังคงถกเถียงกันอยู่ ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างต่างชาติ จักรวรรดิมองโกล กองทัพจักรวรรดิมองโกลแผ่แสนยานุภาพโดดเด่นที่สุดเป็นช่วงเดียวกับการจัดตั้งกรุงสุโขทัยในปีพุทธศักราช 1800 ซึ่งเป็นอาณาจักรของตนอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก หลักฐานสำคัญในพงศาวดาร ฉบับเก่า แปลเรื่องราวการติดต่อระหว่างราชอาณาจักรสุโขทัยกับราชอาณาจักรมองโก สรุปไว้ว่ากุบไลข่านทรงปรึกษาขุนนางข้าราชการระดับสูง เกี่ยวกับการเตรียมทัพไปปราบแคว้นต่างๆทางใต้ มีสุโขทัย ละโว สุมาตา และอื่นๆ ปรากฏว่า พ่อขุนนางชื่อเจียวลูกหน้าต้าไม่เห็นด้วย และได้กราบบังคมทูลเสนอแนะ ให้ทรงชักชวนให้ผู้นำดินแดนต่างๆ อ่อนน้อมยอมสนับสนุนก่อน หากไม่ยอมจึงยกกองทัพไปตี นี่คือเหตุผลประการหนึ่งที่กุบไลคานส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรี และขอให้ส่งเครื่องราชบรรณาการไปยังราชสำนักมองโก เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่ออาณาจักรมองโก ปรากฏว่ามีอาณาจักรในดินแดนกว่า 20 อาณาจักรยอมรับข้อเสนอ รวมทั้งอาณาจักรสุโขทัยด้วย พงศาวดารหงวนฉบับเก่า เล่มที่ 12 เป็นหลักฐานสำคัญว่า คณะทูตชุดแรกจากอาณาจักรมองโกในสมัยกุบไลข่าน เดินมายังอาณาจักรสุโขทัยจริงในเดือนพฤศจิกาปี 1825 ทูตคณะนี้โดยหงอจี้จีนายทหารระดับสูง เป็นหัวหน้าคณะ แต่ขณะนั่งเรือแล่นผ่าน ฝั่งทะเลอาณาจักรจำปาได้ถูกจับกุมและประหารชีวิตในที่สุด ผลจากการคณะทูตถูกประหารชีวิตก่อนจะเดินทางไปยังอาณาจักรสุโขทัยนั้น ทำให้อาณาจักรสุโขทัยไม่ทราบว่ามองโกพยายามส่งทูตมาติดต่อ พงศาวดารหนวนฉบับเก่าเล่มที่ 17 กล่าวถึงคณะทูตมองโกชุดที่ 2 เดินทางมายังอาณาจักรสุโขทัยในปี 1835 ภายหลังจากข้าหลวงใหญ่ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยเขตมณฑลกวางตุ้ง ได้ส่งคนอัญเชิญพระราชสารอักษรทองคำของกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรสุโขทัยไปยังนครหลวงตาตู้หรือปักกิ่งในปัจจุบัน คณะทูตมองโกชุดที่ 2 ได้อัญเชิญพระบรมราชโองการของกุบไลข่านให้พ่อขุนรามคำแหงเสร็จไปเฝ้า พระบรมราชโองการนี้แสดงให้เห็นว่านโยบายของอาณาจักรมองโกเรียกร้องให้ผู้นำของอาณาจักรต่างๆไปเฝ้ากุบไลข่าน แต่ไม่ได้บังคับให้เป็นไปตามนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพ่อขุนรามคำแหงก็ไม่ได้ปฏิบัติตามแต่ประการใด พงศาวดารหนวนฉบับเก่าเล่มที่ 18 กุบไลข่านได้ส่งคณะทูตชุดที่ 3 มาสุโขทัย โดยได้อัญเชิญพระบรมราชโองการให้พ่อขุนรามคำแหงเสด็จไปเฝ้า หากมีเหตุขัดข้องให้ส่งโอรสหรือพระอนุชา หรืออำมาตย์ผู้ใหญ่เป็นตัวประกัน ซึ่งปรากฏว่าพ่อขุนรามคำแหงก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม แต่ส่งคณะทูตนำเครื่องราชบรรณาการไปแทน